กิจกรรมเติมเงินผ่านเว็บไซต์นะครับของเดือนนี้นะ อ่าหมดวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับผม สามร้อยเนี่ยเราจะได้ ยาเกตเลเวลสี่นะครับส่วนห้าร้อยเนี่ยเราจะได้เหรียญ merit เนาะ แล้วก็ หนึ่งพัน นะครับเราจะได้กล่องสุ่มปีก costume ปีกนะครับ อ่าซึ่งนะถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปครับผมกดไปได้เลยนะเติมเงินนะครับ สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับวันนี้อยู่ผมนะครับช่อง MR หนึ่งเจ็ดเก้า ครับผม โอเคครับแล้ววันนี้เราอยู่กับคลิปสอนเล่น อี พี พิเศษของดาบโล่นะครับ อ่าวันนี้เราจะมาพูดถึงค่า Max Rate นะครับแล้วก็ค่า Critical Rate นะฮะ อ่ามันสำคัญยังไงเนาะอ่าความสำคัญของ Max Rate แล้วก็ Critical Rate เนี่ยคือถ้าทุกคนดูจากคลิปแอดหลายๆคลิปนะครับ เวลาที่มันไม่ติด cri เนี่ยชิลเนี่ยจะค่อนข้างตีเบามากครับผมนะดูจากคลิปทดสอบอะไรก็ได้หลายๆอย่างนะครับคือชิลเนี่ย อ่าถ้าเป็นของแอดเนี่ย ถ้าไม่ติด cri เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับแต่พอติด cri เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่า นะนี่คือค่าความแตกต่างของมันนะคือทุกคนจะเห็นว่ามันประมาณสักสี่ สี่ถึงห้าเท่า นะฮะในในบางจังหวะมันอาจจะถึงห้าเท่าเหมือนกันเวลาคุณเปิด buff damage อะไรอย่างเงี้ย นะครับมันจะเห็นผลต่างกันเยอะมาก ซึ่งอ่ะทีนี้ชิลเนี่ยเลยจะเป็นจะต้องดันค่า max อ่า max critical rate นะครับสูงสูงนะแต่ก่อนอื่นเนี่ย ชุดที่คุณเริ่มเล่นชิล มาเริ่มเริ่มเลยนะครับ อ่าการจะทำ max rate หกสิบง่ายมากนะครับ max rate หกสิบเนี่ยทำยังไงนะฮะ เออ max rate หกสิบเนี่ยเราจะหา max จากสร้อยครับผมสร้อยเนี่ยเราจะได้สี่ นะครับ กำไรเนี่ยเราจะได้ข้างละหนึ่งนะครับรวมเป็นหกแล้วนะอ่าตรงนี้รวมเป็นหกแล้วนะ แล้วทีนี้เนี่ย เราจะไปได้ที่ rune ครับผม อ่า rune นะครับ rune อีกสามเป็นเก้านะครับเป็นเก้าแล้วนะครับแล้วสุดท้ายครับผมเราจะมาเอาที่สัตว์เลี้ยงนะครับหนึ่งหรือนะครับคุณจะไปเอาที่ costume ก็ได้นะครับอ่าอีกหนึ่งนะครับ อันนี้แล้วแต่เลือกนะ คือแค่นี้คุณจะได้ max rate มาสิบครับผมซึ่ง เอ่อปกติแล้ว max rate จะมีมาให้แล้วห้าสิบ นะครับพอได้มาสิบปุ๊บนะครับก็จะกลายเป็นหกสิบเลยนะครับอ่าใครที่ยังไม่ได้เข้าใจเรื่องค่า critical rate และค่า max rate ครับผมให้ไปดูคลิปของใส่ นะของ ฟอชชิล นะครับ อันนี้จะไม่อธิบายซ้ำแล้วนะครับอ่าให้กลับไปดูคลิปของใส่ก่อนนะครับคุณจะได้ทำความเข้าใจค่า crit rate และค่า max rate ด้วยนะครับผมอ่าทีนี้ พอเรามี max rate หกสิบแล้วเนี่ยแต่ rate เราจะอยู่ห้าสิบถูกไหมซึ่งชิลเนี่ยมาทำ rate ง่ายมากครับ rate มันมาจาก skill ที่มีชื่อว่า Crushing Blade ครับผม Crushing Blade เนี่ยอยู่ในอัปเกรด skill ครับผมอ่า skill ติดตัวอันแรกครับผมเพิ่ม Critical Rate ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะแล้วชิลเนี่ยเวลา อ่าทุกตัวละครดีกว่านะครับทุกตัวละครเนี่ยเวลามันเกิดขึ้นมามันจะมีค่า crit rate ครับผมติดตัวมาแล้วนะครับ อ่าอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าชิวเนี่ยเริ่มต้นมาครับผมจะมี rate อยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าคุณใส่แหวนแค่สองวงครับ แหวนแค่สองวงจริงๆนะฮะ อ่ะ แหวนวงแรกครับผมแนะนำเป็น แทมปัสก็ได้นะครับ หรือจะเป็นอ่าก่อนขั้นแทมปัสก็คือคิลเลียนก็ได้ครับผม เราจะได้ rate สิบหกอ่ะ กับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ Ring of Luck บวกสองครับ อ่าเดี๋ยวเรามาให้ดู Ring of Luck บวกสองก่อน อ่า accessory นะครับ Ring แล้วก็ Ring of Luck นะครับ บวกสอง เนี่ย Ring of Luck บวกสองเนี่ยเราจะได้ Critical Rate อยู่ที่ สิบห้า นะครับ บวกกับ สิบหก เมื่อกี้นะครับ กลายเป็น สามสิบเอ็ด บวกกับบวกกับ ยี่สิบเก้า เมื่อกี้กลายเป็น หกสิบ ครับผม ง่ายไหม อ่า อันนี้ง่ายมากครับผม เห็นไหมว่าแค่คุณดันค่า max rate ได้ครับผม อ่า ชิวเนี่ยถือ rate หกสิบ ได้สบายเลย อันนี้คือเริ่ม อันนี้คือเริ่มต้นของชิวนะ คือคุณทำค่า max rate หกสิบ ได้ง่ายๆอยู่แล้ว เพราะนั้นทำไปเลย นะฮะทำไปเลย อ่า แล้วทีนี้เนี่ย พอเราได้ค่า max rate หกสิบ แล้วนะครับ อ่า พวกของใส่ basic อะไรพื้นฐาน อ่า ก็จะ ก็จะเป็นของใส่ที่แอดเคยแนะนำไปเนาะ ส่วนทีนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงหลังจาก หกสิบ นะครับ เพราะว่าหลังจาก หกสิบ เนี่ย มันจะมีหลายหลายสูตรมากนะฮะ แต่สูตร basic พื้นฐานนะสูตร basic พื้นฐานที่คนเล่นกันเยอะนะครับ จะเป็น อ่า เขาจะทำหัวนี้ ให้เป็น rate แปดนะครับ เป็นยังไง อันนี้คือตัวอย่างนะครับ คุณคุณจะเห็นว่า Craft Master อันนี้เนี่ยจะเป็น Critical Damage นะครับผม เห็นไหม เป็น อ่า เป็น Critical Damage แล้วเขาจะ off อ่า Critical Damage สองรูแล้วก็ rate หนึ่งรูครับผม เพื่อให้มันเป็น rate แปด ทำไมถึงถือหัว rate แปดนะครับ อ่า มันเป็นเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราถือเป็น Ring of Luck บวกสองถูกไหม ซึ่งถ้าคุณเลเวลสองร้อยเนี่ย เราจะถือ อ่า Critical Rate จากแหวนเนี่ยได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราสามารถอัพเป็น Ring of Luck บวกสามอย่างต่ำได้นะ เรามันจะกลายเป็น rate สิบเจ็ดครับผม เท่ากับว่ามันจะได้ rate เพิ่มมาสอง เท่าเท่ากับว่าตอนแรกมี หกสิบ ใช่ไหมตอนนี้มี หกสิบสอง นะครับ แล้วบวกกับ แปด ครับผมกลายเป็น เจ็ดสิบ อ่ะ นี่คือทำ rate เจ็ดสิบ ง่ายๆของชิว อันนี้คือขั้นพื้นฐานเลย อ่ะ อันนี้คือ basic นะฮะ ส่วน max rate ครับผม max rate เนี่ย หลังจากนี้ดันได้หลายที่นะครับ Craft Master ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น max ในรูก็ได้นะครับ max ในรูเนี่ยมันอยู่ได้สองที่ก็คือเสื้อนะครับ ถุงมือ นะครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ นะครับ อ่ะ แล้วก็พวก costume นะ อ่ะ นี่คือ max rate นะครับ อันนี้คือทำ rate เจ็ดสิบง่ายๆนะ ลองคำนวณกันดูนะครับ อ่า ถ้าให้ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะ ถ้าคุณถือเป็นเสื้อมาร์ท นะครับ ถ้าคุณถือเป็นเสื้อมาร์ทอ่า สมมุติว่าเราถือเป็นเสื้อ master เสื้อ Master มิทิวแล้วกันนะครับอ่ะเสื้อ Master มิทิวเนี่ยเราจะได้ max rate อยู่ที่สาม นะครับอ่ะตรงนี้จะกลายเป็นหกสิบสามแล้วนะถูกไหมแล้ว แน่นอนว่าถ้าเป็นมือครับผมถ้าเป็นมือ master นะก็จะเป็นสามเหมือนกัน ก็จะกลายเป็นหกสิบหกครับผมซึ่งขาดอีกสี่ นะซึ่งขาดอีกสี่ สี่หาจากไหนสี่ถ้าเอาง่ายๆครับผมนะเราก็มาดูที่มอเตอร์ไซค์ที่เป็น max rate สองรูก็จะแคบก็ก็จะกลายเป็น max rate สี่เห็นไหม อ่ะจะกลายเป็น max rate สี่ครับทีนี้ก็เป็นเจ็ดสิบละนะอันนี้คือ ง่ายๆเอาเอาแบบ basic นะครับนี่คือ basic นะส่วน ต่อไปแอดจะพูดถึง ไม่ basic นะครับไม่ basic อ่าจะเป็นสำหรับ งบน้อยๆแล้วกันนะเราจะเล่น max rate ที่หกสิบแปด นะฮะทำไมถึงเล่นหกสิบแปด นะมันมีเหตุผลอยู่คือถ้าคุณงบน้อยจริงๆเนี่ยอ่ะอันนี้เหมือนแอดงบน้อยอย่างเงี้ย เราจะเล่นหกสิบแปดเพราะว่าเราจะเล่นคู่กับ Disarm ครับผม Disarm เนี่ยมันบอกว่าเพิ่ม max rate เจ็ดถูกไหมอ่าเพิ่ม max rate เจ็ดนะครับเพิ่ม critical rate อีกเจ็ด เท่ากับว่าถ้าเราวนสูตรนี้ได้นะครับ เราเราได้ rate เจ็ด max max เจ็ดฟรีๆนะ บวกหกสิบแปดที่มีตอนนี้ นะครับกลายเป็นเท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าครับผม ซึ่งสูตรฟาท่านสามอยู่ได้สิบ สิบสามวินาทีนะฮะถ้าคุณใช้แค่ฟาท่านเดียวอะสูตรแทบจะไม่หลุดเลยครับอ่าอาจจะมีบางจังหวะตัวเดินบ้างอะไรเงี้ยสูตรจะหลุดไปแค่วิสองวินะครับแล้วจะเป็น มันค่อนข้างจะเป็นเจ็ดห้าอยู่ตลอดนะครับคุณอย่าลืมว่า rate rate เจ็ดสิบห้า มันคือโอกาสติด อ่าสามในสี่เลยนะสามในสี่ที่คุณจะติด crit damage อะนะ ซึ่ง อ่าเจ็ดห้ากับแปดสิบอะแอดมองว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่อ่า ใช่ไหมเพราะว่าเจ็ดห้าไปแปดสิบอะมันก็อยู่ในสามในสี่อยู่ดีนะครับ อ่ามันก็แบบมันก็พอๆกันเพราะนั้นเนี่ยอันนี้คือวิธีการโกง rate ให้ให้มันเป็นเจ็ดสิบห้านะครับส่วนถ้าคุณบอกว่าไอ้พี่ผมใช้ฟาทันสามนะครับถ้าใช้ฟาทันสามเนี่ยอ่ามันจะ ประมาณห้าวินะฮะประมาณห้าวิ แล้วมันจะเป็นเจ็ดห้าใหม่นะครับแต่ว่าช่วงที่คุณกำลังระเบิดฟาทันสามเนี่ยยังไง critical rate ก็เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถามว่าใช้ได้ไหมนะครับใช้ได้นะอันนี้คือสูตร อ่าสำหรับคนงบน้อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะ วนให้ดูสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน นะมันอาจจะเข้าใจยากสักนิดนึงแล้วกันนะ แต่ว่านี่เป็นสูตรที่เล่นนะเดี๋ยวจะตั้งค่านิดนึง จะให้มันอ่าจะให้มันวน disarm สักครั้งหนึ่งนะครับ อ่าหน้าสาม หน้าสามนี่ disarm อยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย A A B A โอเค นะ อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราใช้สูตรหน้าสามนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะเป็นเจ็ดห้าตลอดไหมนะ อ่า แอดจะปล่อยให้มันฟาท่านเองนะครับ อ่า ตอนนี้จะเป็นหกสิบแปดนะครับ disarm แล้วนะ อันนี้ bug นะครับ เราเปิดเข้าใหม่ อ่า เจ็ดห้านะครับ อ่า เห็นไหม คือมัน เห็นไหม คือไอ้คือมันก็ค่าจะเป็นเจ็ดห้าตลอดนะฮะ และถ้าเกิดว่าเราวนเต็มนะครับ เราวนเต็ม อันนี้แอด เดี๋ยวขอฟาท่านทิ้งก่อนนะ อ่า ฟาท่านทิ้งไปแล้ว เดี๋ยวจะให้วันวนใหม่นะครับ จะให้วนใหม่นะ เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวจะให้มันฟาท่านแล้วขึ้นแล้วขึ้นสูตรก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเปิด status ดู อ่า อ่า อันนี้คือสูตรเต็มถูกไหมอ่า ตอนนี้เป็นเจ็ดห้าอยู่นะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวพอ เดี๋ยวพอมันวนสักสองรอบกำลังจะสามรอบครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน อ่า ตอนนี้ยังเป็นเจ็ดห้าอยู่เห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย นี่ อ่า นี่ก็จะเป็นเจ็ดห้าอยู่ แต่ฟาท่านใหม่แล้วนะครับ เห็นไหม เพราะนั้นเนี่ย เห็นไหมว่ามันจะวนทัน แต่ถ้าว่า เอ่อ แต่ถ้าว่าเราให้มันแบบฟาท่านสามอ่ะ อ่า ถ้าเราอ่า ถ้าเราให้มันใช้ฟาท่านสามอ่ะ มันจะไปอีกเรื่องเลยนะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้ขอฟาท่านทิ้งก่อนแล้วกัน อ่า ต่อสองอไปก่อนแล้วกัน เผื่อว่าเวลาไม่พอนะครับ อ่ะ เอาใหม่นะ อ่า อันนี้ตีไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้มัน อ่า ฟาท่าน ให้มันวนสามไปเลยนะ คุณจะได้เห็นความแตกต่างนะครับ อ่า อ่า ช่วงฟาท่านสามเห็นไหมยังเป็น rate เจ็ดห้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่มันได้วนสูตรไปสองนะครับ อ่าสองนะ เรามาดูว่าลดไหมลดแล้วนะครับ เห็นไหมอ่า ซึ่งแอดบอกแล้วว่ามันห่างประมาณห้าวินะครับ เห็นไหมแล้วมันจะฟาท่านใหม่ ซึ่งซึ่งจะกลายเป็นเจ็ดห้าใหม่ ถามว่าเล่น ถามว่าเล่นฟาท่านสามได้ไหมเนี่ย ใน rate ใน rate หกแปดเนี่ยเล่นได้นะผม เพราะว่าอย่าลืมว่าอัตราการติด cri ของเราคือสามในสี่แล้ว เพราะนั้นคือเล่นได้ครับ เพราะว่าฟาท่านสามมาแรงนะฮะ แต่ว่ามันแต่ว่ามันจะเป็นต้อง cri ไง คือคือคือถ้าไม่ cri มันจะเบามากครับผม อ่าแล้ว ทีนี้เนี่ย เอ่อถามว่าแล้วเขาเล่นสายปกติกันเพื่ออะไรถูกไหม คือจริงๆเนี่ยสายปกติอ่ะมันมันคือสายที่ status ลงตัวครับนะ อ่าแอดคำนวณหลายครั้งแล้วนะ สาย status ลงตัวคือสายปกตินะฮะ ส่วนไอ้ที่แบบว่าฝืนธรรมชาติแบบเนี้ยนะฮะ มัน status มันไม่ค่อยลงตัว แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่คุณ rate เจ็ดสิบตั้งแต่เริ่มเนี่ย มันทำให้คุณปล่อยฟาท่านสามโดยที่ไม่ต้องพึ่ง disarm อ่ะ อ่า แล้วอัตราการติด cri ตอนที่คุณไม่ได้ อ่า ตอนที่คุณไม่ได้มี disarm อ่ะ มันก็ถี่กว่านะครับ อ่า ประมาณนั้นนะฮะแล้วบางคนเนี่ย เขามีงบสูงๆใช่ไหมเขาไป rate เจ็ดห้าได้ด้วยนะฮะ อ่าไป rate เจ็ดห้าได้ด้วยคือ ทำของมาขนาดนี้คุณน่าจะนึกถึงออกว่า เราจะเอา max rate ตรงไหนใช่ไหมเจ็ดสิบห้าเนี่ยมันก็ไม่ยากนะฮะมันก็ของประมาณนี้แหละ อ่าแล้วทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราถือ rate เจ็ดสิบเนี่ยพอคุณวน disarm เนี่ยมันจะกลายเป็น เจ็ดสิบเจ็ดถูกไหมอ่าซึ่งมันก็จะมากกว่าอีกสองเปอร์ นะฮะถ้ากด skill นี้ไปด้วยนะครับไอ้ skill โล่แดงไอ้ไอ้ skill โล่เหลืองเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแปดสิบครับผมอันนี้คือ rate แปดสิบง่ายๆเลยนะฮะแต่ว่าอันนี้อยู่ได้สิบห้าวิแต่ก็ สิบห้าวิสำหรับชิลถือว่าโอเคนะ อืมถือว่าไม่ได้แย่นะครับ แถมนี้เป็น buff damage ด้วย นะส่วนถ้าใครถือ rate rate เจ็ดห้านะครับ disarm ปุ๊บ นะครับก็จะกลายเป็น แปดสิบสองกดอันนี้ไปเป็นแปดสิบห้าครับผม เออ อ่าแต่อันนี้สำหรับ พวก rate เจ็ดสิบ up เนี่ยสำหรับคนงบ เยอะหน่อย นะฮะถ้างบน้อยๆนะฮะมาน้อยๆวันๆตีแต่กับบอสนะฮะ rate หกแปดได้ นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราเอาเอามาบอกกัน แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับคนที่ rate เจ็ดสิบ up เนี่ย เอาจริงแล้วเนี่ย disarm เนี่ยอาจจะไม่ใช้ก็ได้ครับผมเพราะว่า disarm เนี่ย อ่าเราจะได้ critical damage สิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมแต่ว่า defense เราหายไปหนึ่งร้อยยี่สิบครับผมเราอาจจะมองเป็น extreme critical ครับเราลด max เลือดของเราเนี่ยลงห้าร้อยนะฮะ อ่ะลงแค่ห้าร้อยเองแต่เราได้ critical damage ครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าคนที่มีงบเยอะๆเนี่ยจะแรงกว่าคนที่วน disarm คนที่ต้องพึ่งสูตร disarm แบบ แบบสายแบบสายงบน้อยอ่ะ มันจะแรงกว่าสิบห้าเปอร์เลยนะ พูดถึงอ่าพูดถึง critical damage นะครับอ่ามันมันจะแรงกว่าสิบห้าเปอร์เลยนะ เออคุณอาจจะวน extreme critical ครับหนึ่งแล้วก็มาวน use weak point อีกสอง นะฮะเพราะ use weak point เนี่ยยังไงก็ต้องวนสองอยู่แล้วเพราะว่ามันลด defense อีกฝั่งอ่าฝั่งตรงข้ามได้ด้วย นะครับเนี่ย แล้วก็แถมเนี่ยถึกขึ้นนะ เลือดลดเลือดลดไปแค่ห้าร้อยครับแต่ว่า defense เนี่ย defense อ่ะจากที่แบบว่าโดนไปร้อยยี่อ่ะก็กลายอ่ะก็กลายเป็นว่าไม่โดนนะครับอ่ะถึกขึ้นด้วยแต่อันนี้สำหรับคนมีเงินแล้วกัน นะฮะ อ่าหรือว่า ใครฟาร์ม ฟาร์มมาแล้วดันเจ็ดห้าไหวหรือดันเจ็ดสิบไหวเนี่ย ก็โอเคเหมือนกันนะครับสำหรับที่จะไม่ใช้ disarm นะแต่ถ้าให้แอดแนะนำนะ Extreme Extreme Critical เนี่ยแอดว่าถ้าคุณถือ rate เจ็ดห้า อ่าถ้าคุณถือ rate เจ็ดห้ายืนพื้นอ่ะแอดว่าใช้ Extreme Critical โอเคนะครับแต่ถ้าว่าเจ็ดสิบอ่ะ เจ็ดสิบอ่ะพูดตรงๆว่ายังไม่ถึงสามในสี่ด้วยซ้ำนะมันประมาณสอง สองกว่าๆเท่านั้นเองถ้าเราแบบตีเป็นอัตราส่วน นะฮะเพราะนั้นเนี่ยอย่างน้อยคือเจ็ดห้าแล้วกันนะครับผมเจ็ดห้าเนี่ยค่อนข้างสูงนะเจ็ดห้าเนี่ยคืออ่าเจ็ดห้าเนี่ยหัวเนี่ย หัวเนี่ยถ้าเราเจาะเป็น rate แปดใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นเจ็ดสิบใช่ไหมถามว่า อ่า rate อีกห้าเนี่ยมาจากไหนเอาอ่าเอาจริงใครๆก็มาเอาที่มอเตอร์ไซค์ครับ นะผมผมว่ามันจบไงหัวกับมอเตอร์ไซค์จบ นะครับอ่าเนี่ย off ในรูเงี้ย ได้ rate ห้านะครับคุณไป off อาร์ ดับเบิลยู ก็ rate ห้านะ อ่าแล้วพวก epic อะไรพวกนี้ก็ไปทำ damage เอานะฮะ อ่าส่วน max อะไรพวกเนี้ยก็ลองคำนวณกันดูครับผมอ่ามือเนี่ย master master ไม่ทิวสามอ่าเสื้อเนี่ย master ไม่ทิวสามเป็นหกแล้ว แล้วเรายังมีตัวเลือก off max rate ในรูได้ นะครับ อ่าถ้า off max rate ในรูไม่เจาะนะฮะมันก็จะกลายเป็น max ห้านะครับ เสื้อห้ามือห้าอย่างเงี้ยเสื้อห้ามือห้าก็กลายเป็นสิบ นะครับอ่า ก็กลายเป็นสิบอ่ะอันนี้คิดง่ายๆนะแต่ถ้าว่าคุณเจาะมันก็จะเพิ่มอีกหนึ่งอ่ะ อ่า มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่อ่ะ อย่างละหกก็กลายเป็นสิบสอง นะครับอ่ะประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้ลองคิดกันดูนะครับเพราะว่าขั้นอ่า item ขั้นฟ้าหรือว่า item ขั้นขาวอ่ะขั้น high อ่ะ แพงนะครับ craft master อ่าตกอยู่ชิ้นหนึ่งประมาณ สามพัน นะสองรูนะครับ อ่าตกตกชิ้นหนึ่งประมาณ สามพัน สองรูไอ้นี่เซิร์ฟ T นะ อ่าเซิร์ฟ L ไม่ไม่รู้เหมือนกันเซิร์ฟ N เอก็ไม่รู้นะอันนี้ไอ้รู้แต่ของเซิร์ฟ T นะครับ ก็ ลองคิดดูว่าไหวไหมอีกอย่างหนึ่งใบ off max rate เนี่ยใบหนึ่งใบหนึ่งประมาณ สามพัน นะฮะเจาะขาวเท่าไหร่ อ่ะอันนี้คืออันนี้ถึงได้บอกไงว่ามัน max max เจ็ดห้าเนี่ยมันมัน งบมันสูงนะครับคือถ้าเล่นตอนนี้งบสูง อ่ะแต่ถ้าเล่นตอนนี้เล่นได้เลยอ่ะ หกแปด นะฮะหกแปด อ่ะถามว่าแอดได้มาจากไหนมั่งอ่ะหกแปดนะครับ ก็มอเตอร์ไซค์สี่ นะครับ มออ่ามอไซค์สี่เสื้อสองเป็นหก อ่ามอไซค์สี่เสื้อสองเป็นหก costume มีหนึ่ง นะฮะ costume อ่า costume มีหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับลูกบาศก์ อ่า ลูกบาศก์อีกหนึ่ง นะครับเป็นแปดครบละ อ่าแต่ถ้าว่า มีคำถามว่าพี่ไอ้ถ้าผมไม่ถ้าผมไม่พึ่งลูกบาศก์ได้ไหมมันอ่า อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเก้าสิบห้าเพชรเผื่อผมหาไม่ทันอ่า ถ้าคุณหาเพชร รายอาทิตย์ไม่ทัน นะครับมันขาดอีกหนึ่งอ่ะเราไปเอาจากไหนจริงๆเราไปเอาที่สัตว์เลี้ยงมันก็จะมีได้นะ อ่าสัตว์เลี้ยงอ่ะเนี่ย สัตว์เลี้ยง max สองอ่ะ อ่าสัตว์เลี้ยง max สองอ่ะเพราะว่าอันนี้ต้องถือ max หนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมอ่าสัตว์เลี้ยง max อีกสองนะครับ อ่าต้องมันต้องมี max อีกรูนึงอ่ะ อ่า ซึ่งก็ ต้องตามหาดูอ่ะคิดว่าหายากอยู่เหมือนกันแต่ว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือ craft master มิทิวครับผมรูเดียวนะเพราะว่าอันนี้เรามี max ในรูถูกไหมมาเป็นสองถูกไหม อ่าแล้วถ้าว่าคุณใส่ craft master มิทิวหนึ่งรูครับผมมันจะเป็น max สามอยู่แล้วไง เออเพราะนั่นคือจบเลยครับแล้วรูว่างด้วยรูเดียวก็ไม่แพงครับผมนะรูเดียวก็ไม่แพงเท่าไหร่ เคยเห็นอยู่ประมาณแปดร้อยถึงพันสองนะประมาณนั้นอะ อ่ะอันนี้คือทำใจสักนิดนึงถ้าคุณจะเล่น แม็กขนาดนี้นะครับ งบมันต้องไม่น้อยอยู่แล้วต่อให้มันเป็นชิวก็ตาม นะ คือ งบไม่ได้ก๊อกแก๊กอะงบอะ ตกหมื่นได้อะนะฮะประมาณนั้นอะ งบงบประมาณตกงบมาตกเกือบเกือบหมื่นอะนะฮะ ส่วน แต่ถ้าเป็นอาชีพอื่นอะ ฟาทันมันไม่ได้แม็กเจ็ดนะ เข้าใจไหม เออ คือถ้าเป็นอาชีพอื่นอะหลายๆอาชีพฟาทันอยู่ที่แม็กห้าครับผมนะแต่ว่าชิวอะอยู่ที่แม็กเจ็ดฟอสกันแม็กหกครับไอตัวโกงที่สุดก็ยกให้ เอฟ บี ครับแม็กสิบห้าครับผม นะ แม็กแม็กสิบห้าลองเอ่อ เอฟ บี เนี่ยเล่น rate หกสิบ ฟาทันปุ๊บเจ็ดห้าเลยครับผม โคตรเยอะเลยนะฮะอ่าประมาณนี้แล้วกันนะ วันนี้ก็เป็นการสอนเล่น นะครับอ่าเกี่ยวกับการทำของเรียก จะเรียกว่าระดับ ระดับ end game ก็ได้นะเพราะว่าคือแบบต่อให้แบบว่า patch มันต่อให้ว่า patch มันไปไกลกว่านี้คุณก็ไม่คุณก็เล่น max ไม่เกินเจ็ดห้าเพราะว่าถ้าว่าเรา ถ้าเราเล่น max เกินเจ็ดห้าสิ่งที่เราแลกกับมันมาคือ status โจมตีถูกไหม อ่าเราติดขี้บ่อยบ่อยก็จริงแต่ว่าเราแลกกับ status โจมตีมาเนี่ย บางทีอ่ะหลังหลังเจ็ดห้ามันไม่คุ้มแล้วนะครับ อัตราส่วนติดเนี่ยสามในสี่ถือว่าสูงมากแล้วครับผมเราโอ้ยเราไม่ต้องทำ max ร้อยหรอกอ่ะอ่ะพูดกันตรงๆเลยไม่เราไม่ต้องทำ max ร้อยหรอกนะฮะประมาณนั้นนะ โอเคครับนะถ้าใครมีอะไรสงสัยหรือว่ามี เพิ่มเติมตรงไหนแย้งตรงไหนนะคอมเมนต์ลงมาได้เลยครับผมเดี๋ยวอ่าถ้ามีข้อมูลอะไรดีๆแอดจะเอามา พูดแล้วก็เอาเอามาสรุปให้ทุกคนฟังอยู่แล้วนะครับอ่าใครแบบว่าทำชิว ช่วง end game เนี่ยเป็นยังไง นะครับบอกเล่ากันหน่อยแล้วกันนะครับผมแอดเองก็อยากรู้ว่าเอ้ยทุกคนเนี่ยมี มีแนวทางทำของยังไงนะฮะเพราะว่าอันนี้มัน มันเป็น late แล้วไงมันไม่ใช่ต้นเกมแล้วไงอาจจะต้องคุยกันเยอะหน่อยนะครับโอเคครับแล้ววันนี้มีเท่านี้แล้วครับผมบ๊ายบายครับทุกคน